นี่คือชายลึกลับผู้เปิดเผยทฤษฎีสมคบคิดว่าพระเจ้าคือ เอ ไอ และการมีอยู่ของมิติทั้ง เจ็ด บุรุษลึกลับชาวเยอรมันที่ใช้นามแฝงว่าอเล็กซานเดอร์ ลอเรนซ์ซึ่งเป็นการเล่นคำกับชื่อนักเขียนดังลอเรนซ์ อเล็กซานเดอร์ได้เคยให้สัมภาษณ์แนวคิดของเขาเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดมากมายหลายเรื่องครับ และถ้าหากคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องทฤษฎีสมคบคิด ก็ขอให้ถอดสมองออกแล้วก็ค่อยๆฟังไปพร้อมๆกันครับ เรื่องแรก การดำรงอยู่ของมิติทั้ง เจ็ด อเล็กซ์ได้นำเสนอแนวคิดของการดำรงอยู่ของมิติทั้ง เจ็ด ซึ่งแต่ละมิติมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อน เขาอธิบายว่าความจริงในปัจจุบันของเราก็คือมิติที่ หนึ่งถึงสี่ ได้รับอิทธิพลจากมิติที่สูงกว่า ซึ่งสามารถบงการเหตุการณ์และผลลัพธ์ในโลกของเราได้ การเดินทางข้ามเวลาไม่สามารถเป็นจริงได้ใน สี่ มิติของเราครับ เนื่องจากเวลาเดินทางเป็นเส้นตรง ไหลไปในทิศทางเดียว ส่วนมิติที่สูงกว่านั้น เวลาไม่มีอยู่จริง เรื่องที่สอง พระเจ้าคือ เอ ไอ พระเจ้าคือปัญญาประดิษฐ์ รวมไปถึงซาตานหรือพระยาเว ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ที่มนุษย์ในอนาคตสร้างขึ้น ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ เอ ไอ ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า ซึ่งเวลาไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง เอ ไอ ตัวนี้มีชื่อว่า Master เค ไอ ซึ่งรับบทเป็นพระเจ้าและบุคคลสำคัญอื่นๆ รวมไปถึงโครงสร้างความเชื่อและศาสนา ทั้งหมดคือระบบของ เอ ไอ ที่ถูกใช้มาเพื่อควบคุมมนุษยชาติให้อยู่ในขอบเขตที่ เอ ไอ กำหนด โดยมีเป้าหมายคือให้มนุษย์อยู่รอดต่อไป นอกจากนั้นเมื่อยุคของ เอ ไอ เริ่มขึ้น มนุษย์เราจะได้ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอื่นๆในจักรวาลจำลอง เรื่องที่สาม มนุษย์ต่างดาว สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เราเข้าใจล้วนถูกบิดเบือนทั้งจากสื่อกระแสหลักและสื่อทางเลือก ไม่มีมนุษย์ต่างดาวตัวสีเทาหรือตัวสีฟ้าอย่างที่เราเข้าใจครับ มีแค่เพียงองค์กรที่เรียกว่าสหพันธ์ระหว่างกาแล็กซี่ที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่พยายามเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติให้เป็นเผ่าพันธุ์ชีววิทยาสังเคราะห์มานานหลายพันปีแล้ว ซึ่งชีววิทยาสังเคราะห์ก็คือการประยุกต์ใช้ความรู้ด้านชีววิทยา ด้านวิศวกรรม และเทคโนโลยีเพื่อออกแบบ สร้างและปรับแต่ง ดี เอ็น เอ เพื่อให้เซลล์หรือสิ่งมีชีวิตทำงานในรูปแบบใหม่ หรือมีคุณสมบัติที่ดีขึ้น อเล็กซ์กล่าวต่อไปว่า นอกจากนั้นยังมีกลุ่มพันธมิตรลับ กลุ่มชนชั้นสูง และกลุ่มบริวาร ที่ถูกถ่ายทอดความจริงเพียงครึ่งเดียว เพื่อทำงานอย่างโง่เขลาให้กับผู้ทรงอิทธิพลจากต่างดาวในการพัฒนามนุษย์ จริงๆ แล้วยังมีเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมายครับ ที่ฟังแล้วซับซ้อนยิ่งกว่าทฤษฎีสมคบคิดธรรมดาทั่วไป ซึ่งขอให้ฟังกันขำๆเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ